โอเคนะผู้ชมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ เดี๋ยวนี้ถ้ารู้สึกว่าแอดไม่แอดแปลกๆไม่ต้องไปไม่ต้องไปกังวลนะผู้ชมไม่แอดช็อตเพราะแอดใช้เครื่องเครื่องไมค์ตัวอื่นนะผู้ชมไม่ใช่ตัวเก่าเนาะ ก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe มานะผู้ชม soccer วันนี้ขอยิงให้เจอแจ็คพอตหน่อยละกัน ซ้ายขอซ้ายซ้ายคู่แล้วเมื่อกี้มันเล่นกลางคู่เราต้องเล่นกลางนั่นแหละพอมันไปซ้ายปุ๊บเราก็กลับไปซ้ายหนึ่งดอกแล้วก็เราก็ยิงเข้าแล้วก็เราก็กดซ้ายอีกหนึ่งดอกนั่นแหละท่านผู้ชมแล้วก็พอเราเห็นมันกันปุ๊บเราซ้ายอีกหนึ่งดอกนั่นแหละท่านผู้ชม เชี่ย กูยิงเข้าไปได้ไงเนี่ย ชึบดอกนี้ก็ต้องซ้ายซ้ายไม่น่ารอดกลางไปเลยท่านผู้ชม ถ้าเมื่อกี้อยู่ซ้ายอย่างเดียวโอ้โหน่าจะเข้าแจ็คพอตและไอเวนเอ้ย มาท่านผู้ชมเมื่อกี้สูตรอะไรวะ ซ้ายตลอดผ่านทุกด่าน นั่นไงโดนละ หนึ่งลูกไม่มี step big win ก็หาไม่ได้ต้องหาแต่แจ็คพอตแต่แจ็คพอตมันก็เข้าไม่ใช่ง่ายนะผู้ชมถึง step เก้าเนี่ย ขอหน่อยเหอะช่วงนี้ไม่มีตังค์กินข้าวเลย อือหือ กันได้กันกันไม่ได้ เดี๋ยวเจอกันครับ เอาให้มัน กันทุกเม็ดให้ได้ก่อนนะผู้ชมไม่เป็นไรเราเล่นชิวๆเดี๋ยวมันต้องมีจังหวะที่เราไปได้สุด step แปดเมื่อกี้มันล็อกกลางเรายิงกลางโอเคมันไปล็อก ขวาเรายิงขวา โอ้โหเน็ต เน็ตเว้ยอย่ามึงอย่า ping ตอนนี้ดิ เร็ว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  เฮ้ย เดี๋ยว เน็ตเป็นบ้าอะไรเนี่ย อือหือโอเค ชึบ โอ้โหโดนทุกเม็ด ตะลิ่งทุกนัด อือหือโอ้โหไม่เข้ามาเป็นห้าสิบก็ได้ อือหือมันหลายรอบแล้วนะช่วงนี้มันไม่จริงใจเลยสักเกมนะรู้สึก ไป พี จี ก็เจ๊งไป Pragmatic ก็เจ๊งมา Micro Gaming ก็เจ๊งนะผู้ชม โอ้ step แรกมึงก็ปัดกูไอวีนไม่ให้กูยิงบ้างเลย เน็ตอีกมันมาเจอกับปัญหาเน็ตนี่แหละ ปัญหาโลกแตกจริงๆแหละ ยิงก็ไม่เข้า step ก็ไม่มีปัดเข้า โอ เคท่านผู้ชมพอวันนี้เลิกลาแบบนี้แหละท่านผู้ชมถ้ามันไม่ไหวก็ไม่ต้องเล่นนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเกมเป็นเกมอื่นกันดีกว่าเนาะ